สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องจันนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำข้าวแคบนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังรีดข้าวแคบอยู่นะคะ ต้องบอก นี่นะคะ วิธีการรีดข้าวแคบ เสร็จแล้วนะคะ
เอาเลย
โอ้ย นี่ <laughs> จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ ตอนนี้น้องก็จะมาลองรีดดูนะคะ ว่าจะทำเป็นไหมนะคะ
ทำเป็น มันต้องทำเป็น
ลองดู
เอาเลย
เดี๋ยว
ตรงนี้เลยอ่ะ
ต้องทาน้ำมันด้วยนะคะ
อ่ะ ทำเลย ทำเป็นไหม
ทำดู
ทำเลย
ทำไมไม่เห็น ตอนนี้ก็จะรีดดูนะคะ โกงงานนะ
ทำสวยๆ เลย
อุ๊ย
ทำสวยๆ เลย
หน้าหนาวก็จะทำข้าวแคบกินกันนะคะ นี่ อะไรกันอ่ะ เราก็จะตากบนคาแบบนี้นะคะ จะตากแบบนี้นะคะ ถ้าทำแบบตาก ทำแล้วต้องไปตากแดดนะคะ
ทำเป็นก้อน
ตอนนี้แดดยังไม่ออกนะคะ หมอกเยอะมากเลยนะคะวันนี้ นี่นะคะ คือหมอกเยอะมากเลยนะคะ หมอกตอนเช้าๆนะคะ นี่นะคะ แม่ก็จะเป็นคนรีดนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเป็นคนตากนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งแผ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
พอแล้ว
ตอนนี้แดดยังไม่ออกนะคะ แดดออกก็ประมาณ 11 โมง 12 โมงนู่นนะคะ แดดถึงจะออกนะคะ ตอนนี้ก็ 8 โมงเช้านะคะ มาทำข้าวแคบกินนะคะ แต่ยังกินไม่ได้
มันแห้งเลย
มันแห้งก่อนนะคะ ถึงจะกินได้นะคะ ตากแดดให้มันแห้งๆก่อนนะคะ นี่ก็แห้งแล้วนะคะ คือกินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินดูนะคะ นี่ก็แห้งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังหางอยู่นะคะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ
กินได้
กินได้แล้วนะคะ
แล้ว
ยังร้อนอยู่นะคะ นี่นะคะ จะกินนะคะ กินดู
อ่ะ ได้แล้ว
อร่อยนะคะ เมื่อกี้น้องก็ได้ทำข้าวแคบไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ คือกินได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็กินดูแล้วนะคะ คืออร่อยอยู่นะคะ อร่อยอยู่นะคะ คือช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆ FC ดูนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปทำสวนทำนานะคะ ทำสวนก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ไปนะคะ ก็จะ 2-3 วันลงคลิปนะคะ ถ้ามีคลิปอะไรถ่ายน้องก็จะถ่ายมาลงให้พี่ๆ FC ดูนะคะ คลิปนี้น้องก็ขอจบไปก่อนนะคะ คือคลิปนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมติดตามช่องน้องจันนวลเชียงตุงด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ